พวกผมเลยนะฮะอ่าเทพตู้นะฮะปัจจุบันชื่อนภัยนะฮะวันพฤหัสอย่างนี้นะฮะเรามาดูบาสกลุ่มเอกอัน meeting กันดีกว่านะฮะเพิ่งสองศูนย์เองนะพี่สี่ศูนย์นะ
เรียบร้อย
ยังไง จดไหม
โจ๊ะ
สวัสดีครับน้องนุ่นเดียน้องนุ่น
โอเค ครับบาสอยู่ที่เฮียอันเฮียอันจ่ายไปโอ้โหจ่ายสวยโอ้เอาส่งมาซันนี่ซันนี่ส่งมา น้องมอสฮึบอื้อหือโอ้โห
แล้วก็ว่าลูกหกแล้วก็มาลงลูกเจ็ด
เอ้ยฮึบพี่เอก เอ้ยพี่เอกทำไปสองคะแนน ส่งมาซันนี่ซันนี่เออไปสองคะแนนฮึบ
เรียบร้อยจ่ายสวยเรียบร้อยเฮีย
ตีเสมอไหม ตีเสมอไปแล้ว
พี่ตู้บอกเอาไง
สองหนึ่งสองเท่าสามสองพี่ตู้วัด
เอ้
โอ้โหเทพตู้ไม่ได้
ยเอ้ยดาบสอง
ทำได้โดยเทพตู้ยันพุทธคุณครับผม ที่โกลเด้นเซวอริเออร์ลงไหมไม่ลง โกลเด้นคืนใหม่ที่ซันนวยซันนวยสา
สันหน่วย เอ้ย
แปดเจ็ด นิชตา
โอ้โหอืม
จัดบิ๊ก
เฮ้ยอย่าอ่าเหอะลีลา
ไม่ติดใคร
ลีลา อุ้ย ใส่ไปแล้วสอง
ห้ำเฮียเจ็บอยู่นะฮะแต่รางวัลนี้
โอ้โห
นักกีฬาบอกเล่นต่อไปสองคะแนน
เก็บไปสองคะแนน ครับ
เราส่งต้นต้นยิงสามคะแน้
สองเอ ยสามคะแน
น ลงไปแล้ว
นวู้ จัดพลิกจัดพลิกจัดพลิกทำไง
ความละเอียดใช่ไหม
ใช่เฮียอันสามคะแนนของหายากโอ้หลุดเลยครับ พี่ปิ๊ก steal ได้เทปตี้ขอบอลอยู่ก็มาที่เอกโอ้โห
มาแล้วครับวันทูลูกนี้ สวยครับสวย
สุดยอดครับสวยสวยสวยปุ๊บปุ๊บ
หลอกเฮียยอด
มาแล้วเฮียส่งไปจัดปิ๊กจัดปิ๊กยังไม่ยิง
ผ่านกลางสวยวันทูเป็นลายเลย
ฮึบโอ้โห
โอ้โหสวยครับ
นี่สวยนะครับ
มาแล้วครับ
เซียน็อตเซียน็อตจัดไป
ตอนแรกนี่กูกินใจพี่กล้วยปะวะ
โอ้โห เอาไปเลยสองคะแนน เฮ้ยฮึดปุ๊กปิ๊ก พี่ปุ๊กปิ๊กสองคะแนน
โอ้โห
เอาไปเลย
ลงไปแล้ว fast break ลูกนี้ โอ๊ตสวย มาแล้วเทพตู้เฮียเฮียอันเฮียอัน cut in
ไม่มีใครเติมไม่มีใครช่วยเฮียเติม
ลูกนี้
เรียบร้อย
สุบโอ้โห
หน่อยอุตส่าห์ได้ตัว import มา เอ้ย สามอ่ะแล้วเรากลับบ้านเร็วไง ไปเล่นต่อ อุตส่าห์รีบไปไปเล่นห้านาที มองดี
เอางี้เลยเหรอวะ
พลังฝาแดง พลังฝาแดง โอ้โห พลังฝาแดงฮะโอ้โหเพราะว่าผมผมเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ยัดมันเปอร์เซ็นต์ที่มันเข้าไปข้างในแล้วจากมันสูงกว่าที่มันขึ้นเอง
ไอ้ทัดเหรอ
อืม
แต่มันต้องมีตัวตัด ต้องมีตัวตัดดีอ่ะ
ใช่
สาม
แรงมากแข็งแรงมากเมื่อก่อนแล้วแข็งแรงโคตรๆอ่ะ
ดีเออ สามอีกแล้ว
เอ้ย
ว้าว ถึงห่วง ถึงห่วง โอ้โห